หนูชอบกินอ่ะ
เด็กสกอร์อายุสองขวบ
มากินแม่ หน่อย
พอมาเที่ยวห้างแล้วก็เป็นแบบนี้
ไปกิน
ส่วนพี่นั้น น่ารัก น่ะดูอาการอย่างนี้นะคะของคนสองขวบ อ่ะหาแม่นะ ทีนี้อยากหาแม่เนาะ อ่ะหาแม่นะพ่อนะพ่อถ่ายคลิปไว้ด้วยนะ อ่ะ น่ะเดี๋ยวร้อง ดูโวยวายโวยวาย อ่ะทำอะไร เอาเข็นหาแม่แล้วก็เข็น อ่ะไปไป
นั่งแพ็คพดดีกว่า
น่ะ อ่ะเข็น
ไปเลย
มาเรื่อยๆเลยพ่อนะ เก็บหลักฐานไว้ให้เด็กบางคนดูนะ โตขึ้นไปให้รู้เรื่องนะ ไหนหานมสิของนมกออยู่ไหน
นมอยู่ส่วนนั้น อยู่โซนนู้น
พ่อเดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้า ไปรับหน้าเลย ไหนนมอ่ะ นมอยู่ไหน หนักเท่าไหร่เนี่ยฮะ ไป
แค่นี้ก่อน
สกอร์มาซื้อนมนะคะ
อ่า
เนี่ยป้า อยากกินแล้วตอนนี้อันนี้
ยังไม่ได้ค่ะยังไม่ได้
พ่อวางก่อนเผื่อ standby อ่า สกอร์ยกนมมา
เหมือน
วัน
เหมือนอะไรครับ
มานี่เลยอืม
เลือกเอาเองเลย นี่ยกนี้ดูสิ
ไหนสกอร์จะกินอันไหน
มาวิน อันนี้
Lobster Lobster
เห็นอะไรครับ สกอร์เห็นอะไรครับ
ตุ๊กตาทำไมมันดำดำอ่ะ
อะไรนะ
ตุ๊กตาทำไมมันขาวขาวดำดำ
เอามันก็เหมือนคนนะลูก
เห็นหอยนางรมกับกุ้งล็อบสเตอร์
เขาอยากได้
สกอร์ดู
ไหนครับ
เขาอยากได้อ่ะ
เออ โอ้กล้ามเริ่มเลย
ไม่เคยเห็นมาก่อนนะ
มันจะเมื่อยไหมมันไม่ได้คีบอ่ะ มันโดนรัดรัดกะรัดกล้ามไว้เห็นไหม มันโดนรัดกล้ามไว้หนูกลัวกลัวคนจะต้องจะไปหนีบคนไหมลูก ต้องรัดกล้ามไว้เนี่ยมันเกิดมาเป็นสัตว์เนี่ยเพราะว่ามันทำบุญไม่เยอะมันเป็นเด็กดื้อ ถ้าเด็กดื้อเกิดชาติหน้าไม่ได้เป็นคนมันเป็นกุ้งเป็นอาหารสัตว์เลย เป็นอาหารให้คนนะ ถ้าอยากเกิดเป็นคน สุขภาพดีแข็งแรงก็ต้องเป็นเด็กดี โอเคไหม โอเคไปไปจ่ายตังค์กันนะคะ